ใหม่นิสสันนาวาร่า Black Edition ความแกร่งของลูกผู้ชาย
เปิดกองถ่าย
คุณผู้ชมครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ผมล้อเล่นครับผมแหมไม่ต้องตกใจไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยคงหลอนน่าดูเลย วันนี้หญิงส่องก็เลยจะพาไปพิสูจน์ครับ ถึงความน่ากลัวของเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์เรื่องหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องไหน และจะหลอนแค่ไหนนั้น คุณผู้ชมต้องติดตามหญิงส่องไปชมกันเลยครับ
ฮัลโหลทุกคน เปิดกองถ่ายวันนี้หญิงสองขอพามาอยู่กันที่เบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Please เสียงเรียกวิญญาณ เสียงที่ใครๆหลายคนไม่อยากได้ยิน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่างานนี้จะมาแค่เสียงจริงหรือเปล่า แต่ที่เห็นบรรยากาศการถ่ายแล้ว บอกเลยว่าครึกครื้นกันสุดๆ หญิงเห็นแล้วนั้นก็แอบคิดนะคะว่า นี่เราอยู่กันที่สนามเด็กเล่นกันหรือเปล่าเนี่ยแหมแหมแหมก็เล่นซ้ำมีเด็กๆน่ารักน่ารักวัยกำลังโต เดินอยู่ในกองกันให้วุ่น หญิงสองระอิชาอิจฉาทีมงานในกองนี้ซะเหลือเกินอ่ะ เจอผู้จัดหน้าใหม่ไฟแรงของเรื่องนี้ทั้งที ให้ทั้งคู่พาเราไปพูดคุยกับนักแสดงของเรื่องกันหน่อยดีกว่า
วันนี้เนี่ยนะเรามาบุกกองกองถ่ายเรื่อง
อ่า Please ครับเสียงเรียกวิญญาณ
วันนี้เราจะพาไปบุกกองละครผี ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าติดตามอาจจะพาไปข้างในกันดีกว่าครับ เราเจอน้องมานี่เลยครับผมบิวกิ้นครับผม
รับบทเป็นเติ้ลนะฮะในเรื่องเป็นเพื่อนพระเอกครับผม
ยังไง character ของตัวละครตัวนี้
ก็โดยตัวละครเติ้ลเนี่ยก็จะเป็นคนเหมือนกับว่าห้าวหาญนิดนึงเหมือนกับว่ากล้าทำนั่นกล้า
ห้าวหรือหาญ
เป็น two in one ผสมกันนะบวกกันละหารสองงี้ดีกว่า ก็เป็นคนกล้าๆนิดนึงเป็นคนที่รักเพื่อน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับว่ากับที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยจะสนิทกันเท่าไหร่
เอาละตอนนี้นะเราก็อยู่กับอีกหนึ่งนักแสดงที่บอกได้เลยว่า คนนี้เนี่ยปลุกปั้นมานานแล้วครับผม สวัสดีครับผม รับบทเป็นใครในเรื่องนี้
รับบทเป็นเบครับผม
character เป็นไงบ้างในเรื่อง
เบนะครับผมเป็นเด็กที่เป็นจอมวางแผนครับผมอีกมุมหนึ่งของเบเลยก็คือเป็นลูกเมียหลวง
อ่ะแล้ว character บีกับเบแตกต่างกันยังไงบ้าง
บีดเนี่ยเป็นคนที่เงียบๆขรึมๆครับผมบีดเป็นเด็กใหม่ด้วย
และไงบ้างความหล่อแตกต่างกันขนาดไหนใครหล่อกัน
เรียกบีดมาวัดเลยดีกว่า
character เป็นยังไง
ก็เป็นคนที่แบบตึงๆหน่อยฮะ ตอนแรกเป็นเพื่อนสนิทกัน เป็นลูกเมียเมียน้อย
ด้าน makeup ซีรีส์เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆนะคะ เพราะเขามีการแต่งเอฟฟงเอฟเฟกกันให้ชวนขนลุกขนพองเลยล่ะค่ะ ว่าแต่ช่างแต่งหน้าของกองนี้จะมีเทคนิคในการแต่งหน้าให้ออกมาเหมือนจริงยิ่งกว่า ทรี ดี ยังไง ไปถามเจ้าตัวกันเลย
อ่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่แต่งหน้าเอฟเฟกต์ครับผมหลายคนอยากรู้ว่าเทคนิคการแต่งหน้าเนี่ยเป็นยังไง
อ๋อ มันก็คือมีความน่ากลัวนิดนึง
ใช้เวลาแต่งนานแค่ไหนแล้วอันนี้
อันนี้เพิ่งแป๊บเดียวเองค่ะ
แป๊บเดียวเลย
ใช่
นี่คือเทคนิคยังไงสมมติแผลแต่ละแผลก็จะมีการ
อ๋อ น้องเขาเป็นพวกผีผีซีดผีหน้าเทาอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือให้แบบมี texture น่ากลัวนิดนึง
แล้ววันนี้มีแต่งเอฟเฟกต์กี่คนครับ
มีน้องหนึ่งท่านแล้วก็คุณลุงอีกท่านหนึ่ง
ไม่เห็นคุณลุงอย่างนี้
ใช่ แล้วก็น้องผู้ชายอีกท่านหนึ่ง
ใช้เวลานานแค่ไหน
คุณลุงนี่ประมาณสองชั่วโมง
เป็นแผลตกสะเก็ดเหรออันนี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้เป็นแผล
ใช่ แต่อันนี้อันนี้คือของคุณลุงนี่คือยังไม่เสร็จ รอรออีกนิดนึง รอใส่ใส่ความน่ากลัวอีกนิดนึง
ขอดูความน่ากลัวอย่างนี้ครับผมแต่งหน้านานแล้วยังครับอันนี้
แต่งงานแล้วจ้า
แต่งนานแล้วอันนี้รับบทเป็นใครครับ
เป็นรปภจ้า
มันจริงมากเลยอ้าวเดี๋ยวลองซูมดูว่าเหมือนแผลตรงสะเก็ดแล้วแผลเป็นลึกๆจริงๆนะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ
อืมคุณลุงคะ ถ้าเสื้อผ้าหน้าผมและท่าทางน้ำเสียงของคุณลุงจะเป็นแบบนี้แล้วแล้วก็หญิงสองต้องขออนุญาตถอดรองเท้าวิ่งหนีสี่คูณร้อยเมตรเลยล่ะค่ะ นอกจากหญิงสองจะรู้สึกหวาดวิตกกับคุณลุงแล้วนั้นหญิงสองก็อยากจะรู้จริงๆว่าสาวน้อยหน้าใสอย่างสาวพลอยน้อยเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบที่หญิงรู้สึกหรือเปล่า
พลอยเจอคุณลุงตอนคุณลุงหลับอยู่แล้วแบบแต่งหน้าแล้วแบบโอ้สุดยอดเลยค่ะ <laughs> โอ้โหสุดยอดมากค่ะพลอยมาพลอยตกใจเลยคือแบบคือเนียนมากยังไม่ต้องอยู่ในที่มืดๆก็แบบน่ากลัวแล้วอะ
ต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่อง Please เสียงเรียกวิญญาณคงทำให้ใครหลายๆคนหลอนจนต้องเก็บเอาไปฝันกันเลยล่ะค่ะ
พลอยนะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนทำเต็มที่มากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ Please เสียงเรียกวิญญาณค่ะ
ยังไงก็ฝากให้ทุกคนติดตามชม แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
สำหรับใครที่ชื่นชอบความหลอนความน่ากลัว เรื่องนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ กับซีรีส์เรื่อง Please เสียงเรียกวิญญาณ แต่ว่าช่วงนี้เจ๊ซุปมารออยู่แล้วกับช่วงซุปตาสตาแกรมครับ
ช่วงซุปตาสตาแกรม
ฮัลโหล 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 ฮัลโหลนะคะคุณผู้ชมคะกลับมาเจอเจอกับเจซุปในช่วงท้ายของรายการแบบนี้กันอีกแล้วสำหรับไอจีที่เจซุปนำมาฝากในวันนี้ จะมีใครกันบ้าง ตามไปดูให้รู้เลยดีกว่าค่ะ แท็กภรัณยูมาในมาดหล่อเท่พร้อมกับรถ chopper คู่ใจ จนเจซุปอยากจะเป็นเด็กสกอยนั่งซ้อนท้ายจริงๆค่ะ เกลที่ถูกสามีสุดหล่อแมนการินเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ผ่านมาทำซึ้งจนน้ำตาไหลเลยนะคะ เจมส์จิรายุ ที่ว่างจากการทำงานก็ขอไปเที่ยวทะเล พร้อมกับแชร์ภาพรอยยิ้มหวานๆมาฝากแฟนคลับให้กดไลค์กดรัวกันด้วยล่ะค่ะ นุ่นวรนุชบินลัดฟ้าไปเที่ยวต่างประเทศอีกแล้ว ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายภาพสวยๆท่ามกลางทุ่งดอกลาเวนเดอร์มาฝากอีกด้วยล่ะค่ะ เนยโชติกาที่ช่วยสาวกระแตอาบน้ำน้องเจ้าขาแม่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  อีกไม่นานก็จะเป็นคุณแม่แล้ว แบบนี้เรียกว่าซ้อมใช่ไหมล่ะคะคุณค่ะ
แหมก็จะได้เป็นแม่คนแบบนี้ก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดานะครับสำหรับสาวเนย วันนี้รายการ Daradaily บันเทิงก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง สามสิบสี่ อมรินทร์ทีวีนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ